สายใต้เขาของจริงนะนี่ อย่างลูกค้าคันนี้นะครับป้ายทะเบียน ยะลานะครับแต่ว่าพี่เข้ามาจากสงขลาหาดใหญ่นะครับโอ้โหตีรถมานะครับจากใต้เลยนะฮะข้ามวันข้ามคืนมาดันด้นมาโอ้โหมาหาช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะฮะลูกค้าอยู่ไกลนะครับแต่ว่าใจถึงนะครับเนี่ยเรียกว่าหัวใจใหญ่กว่าตับนะสุดจัดนะครับมาไกลเนี่ยก็จัดให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆนะครับพี่เข้ามาจากตู้ทึบนะครับสูงสองเมตรสิบนะครับใบนี้เป็นหัวซิ่งนะนี่นะครับมาดูทรงกันใกล้ๆครับเนี่ย หนึ่งนิ้วสอดอันนี้สอดแบบแย่ไม่เข้านะ <laughs> ถามพี่เขาแล้วนะแบบว่าเอาทรงนี้ประมาณนี้ได้ไหมพี่เขาบอกว่าจัดเลยครับขอขอแบบนี้เลยครับหล่อๆนะฮะชิดๆแบบนี้เลยนะฮะก็จัดให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆนะครับช่วงประตูนี่ครับก็ประมาณนี้ หนึ่งนิ้วสอดเหมือนกันครับนี่ฮะสอดฟิตๆเลยโอ้โห สุดนะ มาดูทรงด้านท้ายกันนะครับว่าพี่เขาจัดเป็นทรงไหนนะมาดูกันมาดูทรงด้านท้ายกันนะครับพี่เขาจัดเป็นท้ายซิ่งทรงเว้าลายใหม่นะฮะช่างหนุ่มนะฮะแล้วก็ติดไฟสีขาวแบบนี้นะครับไฟสีขาวส้มนะเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีส้มนะฮะเนี่ยพี่เขาเป็นอ่าวิ่งรถล่องนะ นี่สเต็ปก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าได้ใจนะครับมาไกลนะฮะสุดจริงนี่ ขอบคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆคมๆแบบนี้เลยนี่โหส่งพี่เขากลับบ้านนะสุดจัดนะ ฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับนี่สุด
Join with me for Zain Honex. Don't try.
This is the way we crash the party.